ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอิ นา <laughs> วันนี้ก็อยู่กันในช่วงอยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายก็ต้องตีบวกสิครับผมอยู่กันในเกม ฟีฟ่าออนไลน์สี่นะครับผมก็วันนี้เช่นเคยครับผมจะมาตีบวกครับผมนักเตะนะเพื่อเอาเข้าทีมสุดรักของผมครับผมตอนนี้ทีมผมมีปัญหาอยู่เล็กน้อยครับเพราะว่าผมใช้ซีดานกับเฟอร์ดินานด์แล้วแม่งแดก เอฟ พี เหลือเกินครับกำลังพยายามจะปรับเปลี่ยนทีมอยู่ครับสำหรับตอนนี้อาจจะเอาเฟอร์ดินานด์ออกอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะเอา เอฟ พี ไปลงกับพวกกองหน้าตำนานเทพๆตัวรุกแทนอะไรทำนองนี้ ทีนี้ก็เลยต้องทำการครับผมหา เหล่ามิดฟิลด์หรือว่าเหล่าเซนเตอร์แบ็กทั้งหลายครับผมเพื่อมาทดแทนก็พยายามจะเลือกเป็น เอฟ พี ให้ลดหลั่นลงมาหน่อยเป็นพวก พี ที ที อะไรทำนองนี้เนาะประมาณ เอฟ พี ไม่เกิน ยี่สิบ ครับแล้วก็จะมีตัวที่เราจะตีวันนี้ก็มีทั้งหมด ห้า ตัวครับผมตัวแรกก็จะเป็นอาตูโรบีดาวนะครับผมตัวนี้จะขึ้นบวกเก้าครับซึ่งกูก็เตรียมเลยกูก็เตรียมใจแตกอยู่แล้วล่ะ <laughs> อันนี้ได้มาจากกิจกรรมคราวก่อนครับก็น่าจะแตกครับผมขนาด stat บวกเก้าไม่ยังดูใช้งานไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ <laughs> สงสัยต้องบวกสิบมั้งถ้าติดบวกเก้าแล้วถ้าฟุกติดบวกเก้าเดี๋ยวกูซัดขึ้นบวกสิบแม่งเลยครับผมแล้วก็จะมีวิเอล่าครับผมวิเอล่าตัวนี้อยากได้มากครับอยากเอาไปเล่นเซนเตอร์แบ็กไม่ใช่อะไรหรอกครับเอาเซนเตอร์แบ็กดาวิดลุยรอบที่ล้านครับผมตีแม่งไม่ติดสักที แอล เอช ครับตีจนเมื่อยข้อมือแล้วครับ กุลิตทีทีครับตัวนี้เห็นว่าต้องมีแทบทุกทีมเลยใช่ไหมทีมผมก็อยากจะมีกับเขาบ้างครับผมแล้วก็ตัวนี้พาเวลเน็ตเวทครับผมตัวนี้ถ้าติดบวกแปดก็จะเอามาแทนตัว แอล เอช เนี่ยแหละครับผมโอเควันนี้ก็ห้าตัวนี้ทั้งหมดขึ้นบวกแปด สี่แล้วก็ขึ้นบวกเก้า หนึ่งครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยแล้วกันครับผมเริ่มที่ ผมว่าเปิดซิงด้วยบวกเก้าเลยดีกว่าวะเอาจริงครับ <laughs> ผมว่าเปิดซิงด้วยบวกเก้าเลยดีกว่าครับ เออทำไมต้องเปิดซิงด้วยบวกเก้าใช่ไหมเพราะแม่งแตกอยู่แล้วครับ <laughs> มันแตกแน่สัตว์ มันแตกแน่ๆครับมีความรู้สึกมันยังไงมันก็แตกครับ นี่โอกาสติดมันมันกี่เปอร์เซ็นต์มันคืออยากเห็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะแต่ แต่ถ้าเอาจริงๆผมว่าน่าจะต่ำมากครับน่าจะต่ำมากน่าจะต่ำอยู่หลักเป็นแบบว่าหลักหน่วยอ่ะ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าครับบวกเก้า <laughs> ไม่งั้นถ้าเยอะหน่อยมันคงมีกันทั้งเซิร์ฟแล้วล่ะนะโอเคมา ก็ไม่ได้มีสูตรอะไรเป็นพิเศษครับเพราะคิดว่ามันติดอยู่แล้วแต่ถ้ามันเอ้ยทำไม <laughs> ทุย พอคิดว่ามันแตกอยู่แล้วแต่ถ้ามันติดผมก็ยินดีน้อมรับและเอามาใช้งานนะครับผมโอเคครับ ตัวแรกครับผม อาทูโรบิดาวครับขึ้นบวกเก้าครับ จัดไป เออ ติดมาที่ฮาเลยนะไอ้สัตว์ ติดมาที่ฮาเลยนะ กูว่าแล้วมันไม่ฮาหรอก แล้วแม่งบวกหกด้วย <laughs> บวกหกด้วย ขอซัดหน่อยเผื่อได้บวกเจ็ดไอสัตว์บวกหกด้วย เผื่อขึ้นบวกเจ็ดได้เผื่อฟุกฟุกไอสัตว์ทิ้งมาบวกหกด้วยนะ เผื่อฟุก โอเคเหลือบวกหนึ่งกูสบายใจแล้วไอ้เหี้ยกูเอาเงินไปปาทิ้งกูสบายใจแล้ว <laughs> ก็ตามคาดครับผมบวกเก้ายากโคตรยากเลยครับ <coughs> บวกแปดสี่ตัวที่จะติดสักตัวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับโอเคอยู่ไหนแล้ววะ อ่า โอเคลาก่อนครับอาตูโรบีดาวครับ แต่ดูมันน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วเนาะโอเคครับก็สี่ตัวนี้นะเรามาต่อกันที่ พาเวลก่อนแล้วกันครับพ่อหนุ่มพาเวลเน็ตเวทก่อนแล้วกันครับ พาเวลเน็ตเวทครับผม แปดร้อยหนึ่งใช่ไหมโอเค เอ่อ วัตถุดิบอยู่พอดีเลย พอปะวะ โอเค พอดีบวกแปดสองหมื่นเจ็ดพันล้านตัวนี้อยากได้ครับจะได้เอาไปลงทีมครับลด เอฟ พี ได้ด้วยลดปริมาณ เอส พี ด้วยแล้วก็พอใช้งานได้ด้วยครับผม มา โอเคครับผม ตัวต่อไปครับตัวนี้ตัวที่สองของวันครับอยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายก็เอามาตีบวกแบบกูสิจ๊ะ โอเคครับผมพาเวลเน็ตเวทครับ บวกแปดครับผม ติดให้กูหน่อยเหอะเพราะหนุ่มผมบลอนด์ครับ จัดไป เออสังเวยบวกเก้าไปแล้วนะเว้ยจะไม่ติดเหรอวะ come on อ่า อ่าโอเค ผมตีไม่ติดมาเป็นเดือนแล้วนะครับไอ้เหี้ยนักเตะบวกแปดเนี่ยตีคือเดือนหนึ่งผมจะมีคลิปตีบวกประมาณสองคลิปสามคลิป ผมตีไม่ติดมาเป็นเดือนเป็นเดือนแล้วครับเดือนสองเดือนละประมาณสองเดือนประมาณสี่คลิปอะบวกแปดไม่ติดเลยครับโอเคเอาตัวอะไรก่อนดีทีนี้ รุดคุณลิดดาวิดหลุย แล้วก็วิเอล่า เอา ตามมูลค่าแล้วกันเอาคุณลิดก่อนแล้วกันเฮ้ยแต่คุณลิดมันน่าจะแพงสุดนะ เพราะคุณลิดมันนิยมครับ ใช่คุณลิดมันแพงสุดครับ คุณลิดแพงสุด งั้นเอาคุณลิดไว้ท้ายเอาคุณลิดไว้ท้าย เดี๋ยวเอาไอ้ ดาวิดหลุยก่อนแล้วกันแม่งแตกประจำไอ้ตัวนี้ขาประจำผมครับ <laughs> ขาประจำผมตัวนี้ สองสามสี่ห้าขาประจำมาทีไรแตกทีแตกทุกทีอุ้ยดาวิดหลุยก็แพงนะ เอาไปเปลี่ยนทำไมมันแพงกว่าคุณลิดอีกวะเออวีเอมึงน่าจะถูกสุด ใช่ไหม โอ้วีเอผมน่าจะไม่มีอะไรมาตีวะน่าจะไม่พอมีสอง สาม โอเคเดี๋ยวรอแป๊บครับเดี๋ยวซื้อวัตถุดิบก่อนมาครับมาลุยต่อกันครับผมวิเอร่านะหกหมื่นล้านโอ้โหแพงเหมือนกันนะที่แต่ละตัว แพงเหมือนกันแพงเหมือนกันสามตัวเนี้ยผมขอติดตัวหนึ่งผมจะดีใจมากเลยครับเวียร่ากุลิตหรือดาวิดหลุยเนี่ยสามตัวนี้เป็นตัวที่ผมอยากใช้งานครับสักตัวหนึ่งครับขอติดสักตัวหนึ่งสักตัวเดียวพอครับจากสามครับ <coughs> โอเคครับมา พลาสติกวีเอล่าครับบวกแปดครับผมตำนานปืนครับผมตัวนี้นะ ดูจากรูปร่างดูจากหุ่นแล้วเอามาเล่นเซนเตอร์แบ็กน่าจะเอาเรื่องเลยครับผมนะครับผมพลาสติกวีเอล่าครับผม บวกแปด ที ที อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวก จัดไป กดตรงคำว่าอัพครับมันจะได้อัพครับผม จัดไป เออ มาหน่อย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  โอ้ กูว่าแล้วเหี้ย โอ้ ดูทรง ก็คงแตกหมดเหมือนเดิมครับโอ้ เออ โอ้ยเหี้ยมึงจะไม่ให้กูติดสักตัวเลยเหรอ ไอสัตว์เออ ผมสูญเงินไปเท่าไหร่แล้วกับการตีบวกเนี่ย คือตอนนี้ตีติดสองตัวเนี้ยยังไม่คุ้มกับทั้งหมดที่ตีมาร่วมสองเดือนเลยครับ โอเคไหม เอาไปหลุยก่อนแล้วกัน <laughs> หมดพลังไอ้เหี้ย หมดพลังจะก้าวเดินในสัตว์ โอเค ดาวิดหลุยบวกแปดกับแสนล้านครับเก้าหมื่นเจ็ดพันล้านครับ แพงมากนะตัวนี้ผมตีมาผมมั่นใจว่าเกินว่าเกินว่าเกินห้ารอบแน่ๆครับแต่จำไม่ได้ว่ากี่รอบตัวเนี้ย ตีมาเกินห้ารอบแน่ๆครับเฮฮาดาวิดหลุยครับ วันนี้แหละครับ จะบอกทุกคนครับว่าวันนี้แหละครับผม วันนี้แหละครับ วันนี้แหละครับ ดาวิดหลุยบวกแปดจะมาสถิตอยู่ใน ไอ ดี ของผมครับ วันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับผม ดาวิดหลุย รอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้จำไม่ได้ครับขึ้นบวกแปด บี แอล เอช ตีจนจากผมยาวตอนนี้ผมเริ่มสั้นแล้วดาวิดหลุยกู กดตรงคำว่าอัพเมื่อกี้ไม่ติดครับ ไปกดตรงคำว่าเกรดบ้างครับผม เฮฮาดาวิดหลุยบวกแปด จัดไปครับ
Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
มันกี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ย หมดพลังวะ หมดความศรัทธา หมดใจและหมดแรงครับผม <laughs> ไอ้เหี้ย หลังจากการตีบวกสองเดือนที่ผ่านมากูรู้สึกเหมือนโดนลุมข่มขืนทางรูทวารหนัก ไอ้เหี้ย <laughs> โอเคครับมาสุดท้ายตราบใดที่เรายังเหลือตัวเรายังมีหวังครับ ผมมีหวังเสมอครับ ตราบใดที่ ยังมีตัวให้ตีบวกครับผมยังมีหวัง ผมยังมีศรัทธาในกาลีน่าเสมอครับ <coughs> ทูบศักดิ์สิทธิ์ อุ้ยรวม อัญเชิญทูบศักดิ์สิทธิ์ครับ ทูบศักดิ์สิทธิ์ทูบศักดิ์สิทธิ์ สุดท้ายครับผมรูทกุลิตทีทีบวกแปดครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวทิ้งท้ายไว้ด้วยตัวนี้แล้วกันครับยังไงใครที่ชอบฝากกดติดตามด้วยครับใครที่ ถูกใจฝากกดไลค์ด้วยครับ รูทคุลิตบวกแปดครับผม จัดไป ฮึบ Come on Come on กูว่าแล้ว ไม่เซ็งอ่ะกูเตรียมใจไว้แล้ว <laughs> กูเซ็งไปก่อนแล้วไอ้เหี้ย หวังลมๆแรงๆไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยกูเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้ย เย็ดแม่จะเป็นบ้าแล้วนะไอ้สัตว์โอ้ตัวก็หมดตังก็หมดไอ้เหี้ย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยผมขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่เข้ามาดูกันครับก็แตกแตกหมดครับมีเท่าไหร่แม่งแตกหมดอ่ะ มีใครสนใจไหมมีใครมีใครอยากตีบวกแตกไหมมีใครแบบว่าเอ้ยพี่พี่พี่กอครับพี่โหพี่ผมตีติดตลอดเลยอ่ะผมอยากตีแตกบ้างอ่ะพี่ช่วยเอาไปตีให้หน่อยได้นะครับผมส่ง inbox มาทางแฟนเพจนะครับเดี๋ยวกูจัดให้ครับกูตีแตกตลอดครับโอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วยส่วนใครที่อยากรับชม stream สดเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม